เอาละอืมสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี้นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละ ในครั้งนี้เรามาดูนะครับว่าผมจะสามารถที่จะรังสรรค์การเล่นออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ ไม่ว่ากันก็ลุยกันเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไอเดียผมมันมีบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวแล้ว กับการเล่นกับ patch ใหม่ให้ดีขึ้นนะ อืม มันมีเผ่าหนึ่งที่มันสามารถไปได้เรื่อยๆแล้ว แต่มันก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเจอคู่แข่งก่อนเลยแล้วกัน จะได้ว่ากัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่า คอมโบที่ผมคิดได้ในวันนี้ ผมจะสามารถใช้มันได้ในครั้งไหน แล้วผมจะอธิบายให้ฟัง มา โอเค รู้สึกจะเจอแมตช์แล้ว หาคิวต้องขั้นนะ ค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เกือบนาทีอ่ะ ห้าสิบวิ โอ้ มีเอลิสตาซิเกอร์กับราชาหนู เอลิสตาซิเกอร์เนี่ยเป็นตัวที่เจ๋งอยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็ราชาหนูก็เป็นตัวที่มันสุ่มไปนิดนึงอะ ถ้ามีเอลิสตาซิเกอร์กับราชาหนูผมเอาเอลิสตาซิเกอร์ดีกว่า ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ไอแผนที่อันนั้นอ่ะดี มันเป็นการการันตีหาตัว tier ระดับแบบระดับเดียวกับของเรามาเลยไง และก็บางทีมันก็ดีนะเออต้องรีบใช้ให้คุ้มครับ แล้วก็ถีบเปลี่ยนความสามารถฮีโร่ไปเลย <laughs> ไม่มีใครเล่นฮีโร่ตัวใหม่ โอเค ตอนนี้ผมแอบเห็นมา
แม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว
แวบๆแล้วว่ามันมี
พร้อมจะเริ่มหรือยัง
ไม่มี Murloc นะครับในเกมนี้ เพราะฉะนั้นพิษก็ไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ ปีศาจอาจจะเก่งขึ้นมาเลยก็ได้นะ สักหน่อยนะ สักหน่อยนะ ไม่ค่ะ มา ให้เขาส่งพลังความโกรธมาให้เราครับ ถ้าจะเล่นปีศาจผมอาจจะค้างอยู่ที่ tier สี่ก็ได้นะ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
อื้อหือแง่แหละ ของผมมันไม่มีอะไรโผล่มาหน้าหน้าแบบหน้าหยิบเลยสองสี่อาจจะดีที่สุด แต่แบบ มันคือแค่นั้นไง อ่า มันคือแค่นั้นไง อ่ะตอนนี้ผมยอมแพ้อีกทีหนึ่งก็ได้ ไม่เป็นไร
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
รับดาวไปเลยแบบไม่กลัวครับ ตัวนี้เป็นอะไร มังกรหนึ่งตัว แย่แล้ว <laughs> ถ้ามันหยิบเจ้านี้มาก็แพ้ ถ้ามันหยิบมังกรหนึ่งสอง ลูกมังกรพ่นไฟจะเสมอนะ เออ เราค่อยมาดู เราค่อยมาดู ที่ผมไม่ล็อกเอาไว้หรืออะไรเลยอ่ะเพราะว่าผมรอให้มันรีเอาตัว tier สองมาให้ด้วยน่าจะดีกว่า หยิบ tier สองดีกว่าอยู่แล้ว
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แพ้ตาแรกถือว่าไปได้สวย บ๊อบคุณโอ้โหสองตัวตัวเดียวก็แย่อยู่แล้วอย่าสองตัวมาย้ำชีวิตผมอีกเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาแค่ดาวเดียวแน่นอนก็พื้นฐานครับเล่นสองตาโดนห้า damage เป็นแบบพื้นฐานของการแพ้ต่อเนื่องนะครับ <laughs> ตกมาที่โล
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่ง
อ่าโอเค ขอเช็คอันนี้ก่อนแล้วกัน อื้อหือ อยากให้ผมเล่นอะไรกันแน่เนี่ย ผมไม่รู้เลยเนี่ยเจออย่างเงี้ยเข้าไปทีอะ อะไรเป็นท่อมันก็ดีนะแต่พอแบบเจออย่างเงี้ยผมแบบ ไปไม่เป็นเลย ปีศาจดีกว่าอยากเป็นปีศาจ ไม่ค่ะส่งพลังความโกรธมา แต่จริงๆบอร์ดนี่ดีมากเลยนะ มีอะไรเป็นท่อแบบเจ๋งๆเยอะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ลองดูก็ได้ อย่าให้อัพได้นะอย่านะ อัพได้แล้วคุณจะร้องนะครับ อ๋อผมควรจะได้ตีก่อนสิ <laughs> แพ้เลย โดนอีกห้าครับ โอเค แสดงความยินดีกับเขาที่เขารวมทองได้นะครับ เริ่มมาเราเสียเปรียบแต่ผมไม่ได้ปีศาจครับ อันนี้เป็นอะไรที่แย่มากเลย คนพบหนึ่งดาวผมหาปีศาจให้เจอจากตรงนี้ เฮ้ ถามจริงพอจะเล่นปีศาจนี่เงียบกิ๊บหายวับเลยอะ ช่างมัน อันนั้นก็เป็นคู่นะ ไป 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 โอเค คือแบบพร้อมพร้อมแบบพร้อมรวมคู่มากเลย แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะปีศาจไม่โผล่มาเลยถ้าปีศาจมานะผมบัฟไปเจ้าพวกนี้ได้อย่างดีเลยครับผู้ปลุกปั้นโทสะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
โอเคดูจากทรงน่าจะชนะนะเพราะเราได้ตีก่อนเราได้ buff ไง พอ buff ปุ๊บ stat เราเหนือทันที ตีมาเถอะโอ้โห โกรธทั้งคู่โกรธ ขอตีคืนทั้งคู่ โอเค โกรธแล้ว เราไม่ยอมอีกต่อไปครับ เราจะไม่ยอมอีกต่อไปคนที่จะทำร้ายเราได้คือตัวเราเองเท่านั้นละ
ท้าได้จริงๆ
เอานี่มาเพื่อโยนลงไป อย่างน้อยก็บัฟอะนะ เฮือเฮือโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าสามดาวเราได้อะไรเนาะ ในตาหน้าค่อยว่ากัน ตาหน้าเรามีเงินแปด เราสามารถที่จะใช้แล้วก็หยิบได้สองตัว ถ้าผมสามารถรวมคู่สองตัวนี้ได้นี่จะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากเลย ผมจะได้ตัวสี่ดาวมาสองตัวได้ตัว สามดาวมาตัวหนึ่งจากอันนี้ เดี๋ยวต้องลองดูต้องลองดู ถ้ารวมได้เจ๋ง ถ้ารวมไม่ได้ผมก็มีวิธีเล่นอยู่อีกหนึ่งอย่าง นั่นคือการอัพดาวครับ แล้วผมจะมีเงินเหลือ ผมสามารถขายเจ้านี่ได้ เพราะว่าอัพอะใช้เจ็ดในตาหน้าใช่ไหม ผมจะมีเงินแปด ผมอัพปุ๊บขายเจ้านี่ไปแล้วก็ดูเลยว่าสี่ดาวที่มันออกมาเป็นอะไร กรณีนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อบอร์ดผมไม่มีอะไรให้หยิบเลย ผมจะเล่นแบบนั้นแล้วกัน โอเคนะ หาตัวสี่ดาวมาตั้งแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็เป็น option ที่ไม่เลว มันจะชี้ชัดเลยว่าเราควรจะไปทางไหน เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราลองดู มา
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ที่หนึ่งอะนะ ถ้าชนะได้ก็ถือว่าแบบ เออ งามเหมือนกัน โอเค เราได้เริ่มก่อน ข้อดีของตานี้คือเราได้ตีก่อนครับ บัฟแน่ๆแล้วอะ เขาตีเราเราก็ตีคืนครับ เราก็ตีเท่านั้นเราก็จะไม่ตายแล้ว เขาตีเราเราก็ตีคืนครับ โอเค เขาก็ตายกันไปสลับกันไป เขาตีเราไม่ตาย เขาตีเราตาย เขาตีเราไม่ตาย ตีเราตาย โอเค บ๊อบคุณนี่แม่นจริงๆเลย เราชนะได้แน่ เราชนะจริงๆครับ ดูทันทีครับว่าบอร์ดมีอะไรน่าสนใจไหม
เมื่อกี้สุดยอดเลย
มีปีศาจ แต่ผมไม่สนใจตัวนี้นะ
ต่อไปนะ
ผมเล่น play ที่ผม คิดเอาไว้ดีกว่า คือการทำแบบนี้ขายออกไป แล้วผมเจอศพด้วยไง ยิ่งหน้ายิ่งน่าใช้โทษไปใหญ่เลย
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
มีทั้งปีศาจแล้วก็ไฮดราถ้ำไฮดราก็ไม่เลวนะ แต่ว่าในเมื่อเราเล่นปีศาจ เราเอาปีศาจดีกว่า มันมีความจะเป็นปีศาจได้อยู่ไง อ่ะ โอเค stat สูง เจ้านี่มังกรเหรอ มันคือตัวที่มันตบเราเนี่ย อืม ตาหน้าผมคงต้องหาปีศาจเจ๋งๆแล้วแหละ ผมว่าไม่ยากนะ หาไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับผม นี่คือทีมของคุณงั้นหรือ พ่นมาเลย โอ้โห ดูมันพ่น พ่นอย่างนี้ก็ขอบคุณครับ อิตาดากิมัตสึ มาละ ดาวแอบเยอะนิดๆนะ โอเค
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ปีศาจเหรอ น่าสนนะ
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
รีทีนึง โอเค คราวนี้เลือกเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ส่งพลังความโกรธมาให้ข้า
เดี๋ยวดูสักห้าดาวได้เป็นอะไร ผมเอาแบรนด์ดีกว่า ในอนาคตได้ใช้แน่ๆ ได้ใช้แบบไหนแต่ผมยังไม่เฉลยนะ แต่มีแน่ๆ แล้วก็ขายเจ้านี่ไปเนาะ เป็นเจ้านี่มา โอเค สิบแปด ยี่สิบสองอ่ะ ผมว่ามันก็ต้องเหนือสักหน่อยแหละเนาะ ใช้ได้ เดี๋ยวตาหน้าก็อาจจะเล่นแบรนด์ แต่ผมดูก่อนว่าผมสามารถรวมทองไพเรตสองตัวขวาได้ไหม ถ้าผมรวมไม่ได้อาจจะถึงเวลาที่ต้องขายเขาแล้วนะ อย่างที่บอกเกมเนี้ย มันไม่มี Murloc เพราะฉะนั้นน่ะตัวที่จะมีแบบ stat สูงๆพอสู้กับเราได้ มันจะมีเหลือสองอย่างก็คือ Elemental กับมังกร เราต้องทำให้ stat เราเหนือจริง และการเอาแบรนด์มาเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นทีม demon นิดๆครับ ผมน่าจะชนะใสนะ ถ้าผมยิ่งได้ตีก่อนยิ่ง ผมว่ายิ่งโอเคเลยอะ เอาละมาตีหกเก้าสิ โอ้โห แม่นนักเหรอ อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้ดีเลยแหละ โอเค เราขยี้คนนี้ทิ้งไปเลย เจ๊แต่ดาวมันแอบสูงอยู่นะสี่ดาวอะผมว่ามันช่วยเราได้เยอะ ตัวแตกไปซะ โอเค อัพใช้เจ็ดอ่ะ ถ้าอัพใช้เจ็ดผมสนนะ ผมเอาเงินหนึ่งดีกว่า แล้วผมอัพเลย ระดับห้าดาวเป็น ตัวนี้แหละที่ผมบอก ตัวตัวซ้ายเนี่ย ที่แบบว่าเล่นกับปีศาจได้ อ่ะผมรีทีนึง ปีศาจ คือผม เอช พี มันยังไม่ ยังลดไม่เยอะไง
เลือกนั้นเนี่ย
หยุดตะโกนได้แ
หลบหลังนิดนึง เพื่อให้เจ้าอิมมันมีโอกาสเรียกตัวเพิ่มครับ ผมจะได้ เพิ่ม stat ให้กับเจ้า Big Fel Big Ferno นี่ด้วย ตาหน้าถ้ายังไม่ได้ผมจะขายสองตัวนี้แล้วจริงๆนะ เปลืองบอร์ดครับเปลืองบอร์ด และยิ่ง เอช พี ลดมากเท่าไหร่ ผม combo แบรนด์กับ แอนนีฮิลันยอดนักสู้นะครับ บวกพลังชีวิตตาม ความเสียหายที่เราได้รับไปแล้ว ผมโดนไปแล้ว สิบเจ็ด เท่ากับว่ามันจะบวกพลังชีวิตมา สิบเจ็ด แล้วแบรนด์จะทำให้บวกสองครั้งครับ สิบเจ็ด รวมกันก็จะกลายเป็น สามสิบสี่ บวกกับอีกหนึ่งของเขา พลังชีวิตจะกลายเป็น สามสิบห้า ทันที บวกพลังโจมตีให้มันอีกนิดนึงอ่ะ จะเหนือเลย จะเหนือเลยจริงๆ จะกลายเป็นอีกหนึ่งตัว stat โหดของเรา โอเค เอาล่ะไหนดูสิจอร์จ ถอนตรึม เฮือ ไม่ค่อยดีตรงที่เขาได้ตีก่อนนิดหน่อยเนี่ยแหละ แต่แค่นิดเดียวไม่เป็นไร โอเค เขาตีเราเราไม่ตายนั่นเป็นเรื่องดีครับ ยังไม่พออิมตี เรียกอิมเพิ่ม ผมว่า stat เรายังพอได้อยู่นะ ยังคุยกับเขารู้เรื่องอยู่นะ เออฮะ ถ้าตีอย่างนี้ผมโอเค เยี่ยม ตัดเจ้าตัวขวาทิ้งไปก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งไปตีเก้าหนึ่ง เออ สวยสวยสวยเสมอ เยี่ยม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  ไม่มีอะไรจะงามไปกว่าการเสมอในช่วงหลังนี่ละ
ยินดีต้อนรับกลับมา
โอเค
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ผมใช้อันนี้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วกัน อย่า ไม่ดีแฮะ ใส่คนเป้งป้างมาเผื่อไว้ รีเฟรช ถ้าผมรวมไม่ได้นี่ผมไม่เอาแล้วนะ หมายถึงสองตัวเนี้ย ได้แบรนด์อีกตัวเหรอ เอามาเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะยังไม่แพ้ไวๆหรอก ปีศาจปะ เยี่ยม น่าทำแฮะ โอเค ได้แบรนด์อีกตัวไหม มันยากเกินไปนะที่จะได้แบรนด์เยอะๆ จริงๆผมยังมีเงินอีกหนึ่งนะ ปึ๊บ น่าสนใจ มัลแกนิสน่าสนใจ ผม save มัลแกนิสไว้ดีกว่า มันเป็นตัวที่แบบว่าหยิบได้อยู่แล้วไง อ่ะเดี๋ยวผมผมเล่นละ ผมเล่นละสองตัว stat ก็ ไม่เร็วมากเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเก่งขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพลังชีวิตเราลด โอเค แหม มันคืออะไรอ่ะ มันคือ minion ผสม ผมก็ไม่ชัวร์เนอะ ผมเอาแบรนด์ขึ้นหน้าไปเลยแล้วกัน เผื่อเขามีวินฟิรี่หรือว่า ดี วาย Shield วินฟิรี่ไม่เกี่ยวเนอะ มันต้องมี ดี วาย Shield ผมหาตัวบวก stat ให้กับปีศาจแล้วตอนนี้ ทีมปีศาจของเราอาจจะสำเร็จได้นะ ต้องรอดูกันต่อไปครับ ชอบพลังชีวิตมันจริงๆ
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
คือแต่พลังโจมตีมันยังต่ำอยู่จริงๆนั่นแหละ ต้องรอนิดๆไหนดูซิขนาดไหนเขามีพิษจริงๆด้วย โอเค ไม่เสียหายเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนั้นไม่ใช่ตัวหลักของของผมเท่าไหร่นัก ก็ได้ไม่เสียหาย ลองตีสองสี่สิ นั่นแหละ <laughs> บัฟไปเถอะ เพราะเดี๋ยวเขากำลังจะตีแล้วละ โอ้โห มันไม่ตายนี่นะสิ <laughs> มันบัฟต่ออีกหน่อยนึง ร้าย แต่เราก็อึดเอาการไงทีมเราอะอึดมากเลย เอช พี เยอะครับ มันมีแต่ เอช พี ไง <laughs> มีตัวที่พร้อมแบบมี Attack สักหน่อยก็แค่ตัวเดียวเท่านั้นอะ โอเค แพ้ <laughs> แพ้เนี่ย แต่ไม่เป็นไร โดนมาเก้าอะนะ เฮ้อ ไหนแน่ ร้ายมากนักนะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ฮึบ
เล่นใหญ่เข้าไว้
refresh
ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
จ้า
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ขาย เจ้านี่เดี๋ยวผมขายไปด้วยเลย refresh ผมว่า Big Funnel ไม่น่าจะดีแล้วอะ ถ้าไม่งั้นไม่เอาตัวนี้ไม่ดีกว่าหรอ ผมบัฟก่อนแล้วกันค่อยว่า
ลูกค้าข้าพอใจ ลูกค้าข้าพอใจ มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมว่าพลังชีวิตผมต่ำพอแล้ว พลังชีวิตผมต่ำพอแล้ว สิบ เอช พี ผมว่ามันเหมาะที่จะโยน ไอ้เมาแกนิสนะ คือพลังชีวิตต้องต่ำๆหน่อยครับ เวลาเล่นเจ้าเนี่ย จะได้แบบว่าคุ้มค่าโรงเรียนจีนไปเลยไง อื้อหือเขาตีเมาแกนิสทิ้งไปเลยครับ แบบแสบ อื้อหือทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอ เออ เคลียร์ทิ้ง ที่เหลือมีแต่ เอช พี ครับ เยอะ เอช พี เราเยอะครับ เขาตีตัวพลังโจมตีต่ำๆของเราไปหมดละ เหลือแต่ ไม่สิ เขาตีตัว stat ต่ำของเราไปหมดละ เหลือแต่ stat สูงละ ตอนนี้ไม่น่าจะแพ้ละ ดาวแอบเยอะด้วย ตัวนี้ครับ ยอดนักสู้ฮะ ยอดนักสู้บูชิโด ติด top four แล้วทุกคน แรม
จงมีฝีมือทางนี้นะ
ทีมมัลแกนิส แอบดีครับ refresh refresh จริงๆหยิบ demon ได้ทุกตัวแต่ผมอยากรวมทองให้ได้ไง เจ้านี่เป็นอะไร ปีศาจ อื้อหือเลียนแบบเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ไม่เอา อันนี้ดี อันนี้ได้
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ สุดยอดอำนาจมืด
buff buff ครับ double buff
แห่งพลัง
มาละ ตัวอีกหนึ่งตัวเด็ด
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เนี่ยหนึ่งตัวเด็ดเลย เพราะมันกินได้ครับ กินในนี่ ขโมย stat ได้เงินด้วย
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
มันก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะ เออ มันเกือบดีแต่ไม่เอาอะ โอเค สิบเจ็ดห้าสิบ <laughs> มันกินมาไง มันขโมย stat มา ผมชอบตรงที่ว่าราคามันสามใช่ไหม แล้วเรากินอ่ะ เราไม่เสียอะไรไง เพราะว่าเราเหมือนแบบเราซื้อมันเรากินแล้วได้ stat ฟรีกลับมา ไม่เสียหาย ปีศาจคุณเข้มดีนี่ โอ้ยเยี่ยมทำลายดีวายชิลครับ ตีคืน ไหนขอดู combo ของคุณหน่อยแล้วกันนะ ไอ้ยะ อ่า ง่ายๆคือสู้กันเองเนี่ย ใครตีตัวซ้ายสุดก่อนอ่ะ มีเปอร์เซ็นต์เจ็บหนักเยอะครับ เพราะว่าตัวซ้าย stat มันสูงไง แต่ที่เหลือผมว่ามันน่าจะเอาอยู่ละ เพราะว่า stat ผมชนะ เจ้านี่กี่ดาว สามดาว โอ้โห สามดาวแต่ stat สุดๆ โอเค ปลิดชีพครับ ด้วยทีมปีศาจ ฮ่าฮ่า นี่ไง เจ้านี่ปีศาจเยอะ ถ้าสมมติผมเจอมังกรค้นหานะ ผมหยิบมันแน่ ผมบอกเลย เจอไหมล่ะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ไม่เจอครับ ผมมอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ซิ ผมว่าได้เปรียบอยู่นะ ผมยังไม่อัพดาวอ่ะ ไม่อยากอัพเลยอ่ะ อยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไปนานๆครับ อยากแบบใช้ชีวิตแบบสมถะนะครับ บิ๊กฟอนอลเหรอ เอามาเผื่อรอไว้ก่อน อันนี้ผมใส่ให้กับเจ้าเนี่ย น่าจะดีที่สุด แล้วก็น่าจะทำการขายตัวขวาไป มัน buff ไง อย่างน้อยก็ bubble นะ เอาอะ แต่เจอจอร์จเนี่ยน่ากลัว เพราะว่าจอร์จเขาต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็น ดี วาย Shield ตึมแน่เลย ผมอาจจะแพ้ตานี้นะทุกคน พอสู้จอร์จ จอร์จปีศาจ ผมว่า stat ต้องเยอะ ดี วาย Shield ต้องแยะ แล้วมันรวม มันรวมได้ด้วยอ่ะ เจอหกดาวอีก ถ้าเจอแบบ อะไรแสบๆนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ ผมต้องหาตัวทำลาย
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
ดี วาย Shield ของเขาให้ได้แล้ว หวังว่า stat เราจะจะโอเคนะ stat เขาแค่นี้เองเหรอ stat เขาแค่นี้เองครับ งั้นแปลว่าผมน่าจะสู้ได้นะ โอ้โห แล้วตีอย่างนี้ เขาน่าจะจบแล้วล่ะ แต่เขามี Ice Block เขายังไม่ตายครับ ปีศาจเราแข็งแกร่งกว่าของเขาครับ ของแข็งแกร่งกว่าเยอะ โอเค บวกไปเถอะ ไม่มีประโยชน์ ตีเลยบิ๊กฟอนอล โอเค จอร์จคนนี้ยังไม่เก่งมาก <laughs> ผมไม่รู้ทำไมเขาไม่ใช้ ไอ้เจ้า ดี วาย Shield ให้กับคนอื่นสักทีเนาะ โอเค เสมอไป
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
อ่ะผมอัพดาวด้วยละ โอ้โห ถ้าผมได้ทอนสักหน่อยนะ จะดีมากเลย หาเจอไหม ประเด็น นี่ทอนนะ เยี่ยม แต่ผมต้องขายสองตัวนี่นะสิ
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
อย่างที่บอกผมควรมีทอนอยู่ในสนามด้วย
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้
โอเคมีตัวหนึ่งที่ควรขายออกไปแล้วครับ ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์แล้ว แบรนด์นั่นเอง ถ้าอยากจะใช้มากเดี๋ยวผมมีอยู่ในมืออีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้แบรนด์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแบบ แต่ก็ไม่เป็นไร
มีใครรอดเจ้าพวกมรณะบ้าง
เอลิสตา
ข้าไม่มีวันถูก
โอเค อย่างนี้กำลังดีครับ stat เราน่ารัก แต่ดูว่าจะสู้เขาได้หรือไม่นะ ของเขาก็ดาวเยอะละ ถ้าผมจัดการตัวนี้ได้ไปเจออีกทีกับจอร์จอีกรอบหนึ่งนะ ผมจะให้มันแดกไม่ให้มันแด่คาวแน่ๆ แด่คาวหมายถึงว่าเล่นจอร์จแล้วได้ที่หนึ่งครับ ผมกำลังจะเปิดขวดน้ำนะ อาจจะได้ยินเสียง แป๊ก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 อ่า ไหนๆมันก็ว่างอีกประมาณยี่สิบห้าวินะ ขออนุญาตกินน้ำสักนิดนึงนะครับ อืม เอาละ ทีนี้ก็เราได้เล่นปีศาจตัวใหม่ทั้งสองตัวในเกมนี้เลย ตัวนี้มีความสามารถในการ cycle เพิ่ม stat ได้เรื่อยๆ กับตัวนี้เป็นเป็นท้อนครับ แล้วถ้ามันตายมันจะเรียก imp อีกสองตัว
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
เดี๋ยวลองดูก็ได้ ว่าจะครองได้ไหม ดูจากทรงแล้วผมว่าได้นะ ผมกำลังจะฆ่า อืม แต่ว่าเขาจะมี ดี วาย Shield กลับมาไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะผมว่า เพราะยังไงมันก็ไปติด <laughs> ไปติดเอเลสตาของเราอยู่ดีไง แล้ว stat เรามันเหนือไง ออกมาอีกสองตัว บวก stat แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตีตัวไหนก็ได้ มันตายอยู่แล้ว โอเค ผมว่าผมฆ่าเขาได้ เหลือแต่หนูอ่ะ ไอ้เจ้าหนูอ่ะ ว่าจะตายเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ออกมาเลย กองทัพหนู ครั้งนี้ผมไม่แพ้คุณแน่ เพราะว่า stat ของผมโดยรวมดีขึ้นแล้ว ผมไม่ได้ไม่ได้เก่งแค่เจ้านี่ตัวเดียวแล้วไง ตัวอื่นมันก็ตามกันไปเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวดูนะว่าจอร์จมันจะได้แด่คาวหรือเปล่า ผมจะไม่ให้มันแด่คาวแน่ๆ <laughs> ผมจะให้มันจบตรงนี้ครับ ไม่ต้องมาแด่คาวอะไรทั้งนั้นแหละ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอเค หยิบแบบไม่ต้องมองเลยครับ แต่ผมจะหยิบได้ไงถ้าผมไม่มองเนาะฮึบอือหือตัวนี้มีอะไรดีๆเยอะนะ ผมจะได้ไม่ต้องบังคับตัวเองให้ต้องมีเจ้านี้ on board แล้วไง แล้วก็กินได้เงินอีก บัฟ
โลกข้าเพื่ออากัส
มาเร็ว มาเร็ว แด่คาวเหรอ เจอนี่ซะหน่อยแด่คาว ถอนเยอะ แด่คาวมา มาแด่คาวมา
เจ้าทำได้แน่ดูสินำ
ดี วาย ชิลของคุณน่ะ จะโดนผมทำลายภารกิจง่ายๆสำเร็จแล้วนะครับ เนี่ยมีคนมีพิษแฮะ ทำลายพิษมันซะ <laughs> ไม่สิ ทำลายโล่มันซะ สวัสดีครับ ที่เหลือคุณก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ ผมว่า เบิ้ลแท็กยังโหด ไปต้องไปตีนู่นนู่นนู่นไปเบิ้ลไปตีนู่น เออ ไม่มีผล อุ้มแม่ เรียกพวกเหรอโอ้ยพลังชีวิตหนึ่ง มันมันดูน่ากลัวจังเลยฮะ เจ้าเนี่ย เอช พี เยอะก็จริงนะ แต่พลังโจมตีต่ำครับ มันทำให้เราไม่ไม่กลัวเขาเท่าไหร่ นู่นติดท้อนติดท้อน อืม อย่างที่บอกพลังพลังชีวิตเยอะจริง แต่พลังโจมตีต่ำมันเลยจะไม่ค่อยเก่ง คุณต้องทำให้เจ้าเนี่ย พลังโจมตีขึ้นมานิดนึงจะดีขึ้นเยอะ โอเค ไม่อยากจะรู้นะเนี่ย อย่าลืมพกแผนที่สำเร็จ คืออะไรจ๊ะ แต่ได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ ได้รับนี่ด้วย แรมครับผม อ๋อ ทำ quest สำเร็จนี่เอง โอเค โอ้โห คือ ทีม demon นะครับ
กดดัน
ทีม demon อ่ะจะจะเฉิดฉายมากๆ ถ้าสมมติว่าเราเจอคู่ต่อสู้ไม่ติ ต้องบอกว่าต้องเจอเกมที่ไม่มี Murloc หรือว่ามีการทำพิษอะแต่ทำได้แบบช้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า demon มันจะ stat มันจะค่อนข้างสูง แต่มันจะสูงไม่กี่ตัวนะ แต่ถ้ามันเหนือจริงๆอะแค่นี้พอครับ พวก demon จะมักจะแพ้พวกแบบพิษแบบ Murloc พิษเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็แพ้ แต่พอเจอเกมที่ไม่มี Murloc เรามันเลยกล้าเล่นสายนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็เป็นผู้ชนะเนอะจะพูดอะไรก็ได้ครับ แต่มันก็มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะผมพูดที่ผมพูดมันก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่แบบมโนขึ้นมาเป็นเรื่องจริง ไม่มี Murloc พิษไม่มีเน้นตัว stat สูงเอาไว้อย่าง Elemental หรือว่าปีศาจก็ดีเหมือนกัน แต่ปีศาจจะปั้นง่ายกว่า ปีศาจจะปั้นง่ายเพราะว่ามันเตรียมตัวต้นเกมแล้วก็กลางเกมเนี่ยแค่เล่นปีศาจตัวหนึ่งอ่ะไอ้เจ้าตัวหนึ่งดาวนั่นก็ stat ก็เยอะเลย แล้วก็ได้มีการทดลองตัวใหม่ๆเข้าไปด้วย ผมก็ชอบนะ มันมันจ่ายสามเงิน แต่พอเวลาเราหยิบมา มันสามารถเพิ่ม stat คือเหมือนกิน stat อะครับ พอกินเสร็จแล้วเราได้เงินได้เงินคืนมาด้วย มันเหมือนได้ stat ฟรีสามนั่นแหละ ผมชอบ ผมชอบ เอาละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่งั้นอาจจะพลาดคลิปอื่นที่จะมาต่อจากนี้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม